เรื่องที่สองกรณี ของกลุ่มสว โดยเฉพาะ กลุ่มของ นายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหา ซึ่งในฐานะประธานอนุกรรมาธิการ ป้องกันการทุจริตและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐในคณะกรรมาธิการ ก็ได้ ประชุม แล้วก็มีการ แถลงข่าวว่าจะออกคำสั่งเรียก นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีนายสุเทพ กับพวก ในนามกปส.เนี่ย โดยจะมีการออกคำสั่งเรียกให้มาชี้แจงโดยนายไพบูลย์เนี่ยมุ่งโจมตี นายธาริตว่ามีการดำเนินการในลักษณะเร่งรีบที่ออกมติขัดแย้งกับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงนายธาริตไม่ได้เหมาะสมสำหรับการแต่งตั้งเป็นคณะพนักงานสอบสวน หรือหัวหน้าพนักงานสอบสวน ซึ่งทาง และที่สำคัญยัง โจมตีนายธาริตว่าการออกคำสั่งอายัดบัญชีของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุม18 คนเนี่ยเป็นลักษณะที่ขัดต่อกฎหมายและเป็นการคุกคามประชาชน เรื่องนี้นะครับผมเองในฐานะที่เคยเป็น รองประธานกรรมาธิการปปช.และเคยเป็นประธานอนุกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรนะครับ และเป็นกรรมาธิการมา2 ปี 4 เดือนกว่าเนี่ย เห็นว่าการดำเนินการของนายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ย เป็นลักษณะใช้ อนุกรรมาธิการหรือกรรมาธิการเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในการที่จะเป็นการกดดันการทำหน้าที่ของ เจ้าพนักงานสอบสวน เจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะกรมสอบสวนคดีพิเศษการออกคำสั่งเรียกตามพรบคำสั่งเรียกของกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาปี 2554 ซึ่ง สามารถดำเนินการได้แต่ต้อง มีการเชิญ บุคคลที่จะมาชี้แจงเนี่ย หลายครั้ง ถ้าเขาไม่มาเนี่ย จึงมีมติของกรรมาธิการเนี่ย โดยเสียงกึ่งหนึ่ง จึงออกคำสั่งเรียกแต่ลักษณะยังไม่มีการเชิญวันนี้จะบอกจะออกคำสั่งเรียก ของคณะกรรมาธิการ ให้มาชี้แจงในวันที่ 26 ธันวาคมผมมองว่านี่คือการปฏิบัติหน้าที่ ที่น่าจะไม่ชอบโดยกฎหมายของนายไพบูลย์นิติตะวันซึ่งเขาก็รู้กันว่านายไพบูลย์เนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไร และแนวคิดน่าจะสอดคล้องกับกลุ่มของนายสุเทพและกกปส.อยู่ตรงข้ามรัฐบาลโดยตลอดและมาได้อย่างไรเนี่ย ซึ่งผมไปดูมาตรา 12 ของกรรมาธิการผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพรบฉบับนี้ ต้องระวังโทษจำคุก1ปีถึง10ปีนะครับ หรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะนั้นกรรมาธิการ โดยเฉพาะ กรรมาธิการป้องกันการทุจริตและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ใน วุฒิสภาเนี่ยต้องคำนึงนะครับ ว่าถ้าใช้อำนาจไม่ชอบจะโดนมาตรา 12 ของพรบฉบับนี้ เพราะว่าก่อนที่จะ เชิญเข้ามาชี้แจงเนี่ย แล้วไปออกคำสั่งเรียกซะก่อนเนี่ยทั้งที่ตัวเองมีอำนาจถ้าใช้ไม่ชอบเนี่ยโทษหนักกว่า คนที่ ถูกเรียกนะครับเพราะนั้นผมไม่อยากให้ลักษณะคุณนายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยใช้กรรมาธิการเป็นเครื่องมือผมเชื่อมั่นว่า กรรมาธิการโดยประกอบด้วยวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นผู้คนที่มีวุฒิภาวะและคำนึงถึงตัวบทกฎหมาย และอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการการกระทำในระดับที่น่าจะเป็นการล่วงแก่อำนาจเนี่ยไม่ควรทำนะครับเพราะนายไพบูลย์เนี่ยกำลังใช้กรรมาธิการ ที่ตัวเองเป็นอยู่เนี่ยเป็นเครื่องมือและที่สำคัญถ้ามีการดำเนินการไม่ชอบเนี่ยนะครับ ผมว่าอันนี้ ก็อาจจะมีการร้องให้เอาผิดได้เพราะนั้นขอให้ดำเนินการตามขั้นตอนแล้วที่สำคัญนายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ย ในนามกลุ่ม40 สวเนี่ย
ได้กิน
อย่ากดดันกระบวนการยุติธรรม
กลางเลย แต่ว่าของกูมันไม่ออกมัน
ปล่อยให้อำนาจหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
เก็บข้อมูล
เขาดำเนินการในการตรวจสอบนายสุเทพกับพวกกปปส.
มันยังต้อง แปดคำ
ถ้าไม่ผิดก็ยังมีขั้นตอนของ
Data เฉยๆไม่ต้องไปดึงยังต้องทำดึง
ศาลยุติธรรมในการดำเนินการเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมไม่อยากให้นายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ย
ก็ลอง ส่งมา เออ หวังไม่ได้สวนมันเนี่ย แต่มันก็ต้องไปโบ
ไปร้อนตัวแทนนายสุเทพกับพวกในลักษณะที่น่าจะเป็นการปกป้องและลักษณะการให้ข่าวหรือ
มีสามสาขาใช่ไหม
การใช้คำสั่งเรียกเนี่ยเป็นการข่มขู่การทำหน้าที่ของ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ซึ่งจะกระทบต่อการตรวจสอบ สืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพราะในอดีตเนี่ยสวไพบูลย์นิติตะวันรวมทั้งกลุ่ม10 สว ที่พยายามเรียกร้องมาตรวจสอบ เรื่องนี้สมัยที่กลุ่มนปช.ชุมนุมตอนปี 53 เกิดเหตุการณ์เมษาพฤษภา 53 นายสุเทพเทือกสุวรรณผอ.สอช.ในขณะนั้น
ไปไหนกัน
ก็ดำเนินการ อายัดบัญชี
สาวไทยเลย
ของแกนนำรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นท่อน้ำเลี้ยง และการดำเนินการมีการดำเนินการทางกฎหมายผมเห็นนายสวไพบูลย์นิติตะวันรวมทั้ง พวกเนี่ยไม่เคยออกมาเรียกร้อง ให้มีการดำเนินการให้เป็นลักษณะ
ไม่รู้ติดทำไม
ที่ให้เกิดความเป็นธรรมกับกลุ่ม
เราก็ยืน
คนเสื้อแดงหรือนปช.แต่อย่างใด
รอ ที่เพิ่ม
นี่คือการเลือกปฏิบัติที่ผมมองว่าน่าจะเป็นสองมาตรฐาน
เรารออยู่
ทางการทำหน้าที่ของสวนะครับท่านไม่เหมาะแล้วครับวันนี้ที่จะมาตรวจสอบเรื่องนี้นะครับและผมเชื่อว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษตอนสมัยนปช.เนี่ย
1,100 ส่ง 2,000
คุณธาริศก็มีการตรวจสอบและอายัดบัญชีทรัพย์สินของท่อน้ำเลี้ยงและก็แกนนำ
เขาบอก80เขาบอก 90 85
วันนี้พอคุณสุเทพ กับพวกมาชุมนุม และดำเนินการทำผิดและก็ศาลอาญาออกหมายจับข้อหากบฏเขาก็ออกหมายจับผมเชื่อว่าวันนี้คุณธาริศไม่ได้สองมาตรฐานครับท่านน่าจะมีมาตรฐานเดียวปฏิบัติตามกฎหมายมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้ถ้าคุณสุเทพกับพวกไม่ละเมิดกฎหมายไม่ทำผิดนะครับโดยเฉพาะ การผิดข้อหากบฏรวมทั้งการยุยงวันนี้ยังไม่หยุดนะครับยังเดินขบวนอยู่ ผมเชื่อว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ ขอเรียกร้องมายังคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับหยุด กดดันกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะกรมสอบสวนคดีพิเศษหยุดใช้กรรมาธิการเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง